ครับ สวัสดีครับนี้เรามาอยู่ที่บูธของบริษัท Marine Enterprise นะครับ ของเราเนี่ยจะทำ อุปกรณ์ L-Lard L-Lard ก็จะเป็นลักษณะของลำโพงควบคุมฝูงชนนะครับ แล้วก็จะมี ในส่วนของ Aqualung Military จะเป็น อุปกรณ์ดำน้ำสำหรับ หน่วยทหารนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เรามีก็คือเสื้อเกราะของ EDC ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นใหม่ที่เราเพิ่งจะออกแบบแล้วก็เปิดตัวในงานนะครับ ตัวนี้ จุดเด่นหลักก็คือจะเป็นเสื้อเกราะที่เป็นลักษณะของ composite จะใช้วัสดุหลักเป็น composite ทั้งหมดนะครับ จะไม่อมน้ำ แล้วก็ออกแบบให้ปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ ระหว่าง plate carrier กับ load bearing harness ตัวเสื้อเนี่ยจะเป็นลักษณะของโครงสร้าง composite โครงหลักเนี่ยโครงชั้นนอกจะเป็น Kydex นะครับ ส่วนโครงชั้นในเนี่ยที่เราเห็นเป็นลายๆเนี่ยจะเป็นโพลีโพรพิลีนหรือว่าบ้านเราจะคุ้นในคำว่า Tegris นะครับ ตัวที่เราสาเหตุที่เราเลือกใช้ Tegris เนี่ยเนื่องจากว่ามันมีความเบาแต่แข็งแรงแล้วก็ให้ตัวได้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามั่นใจได้ว่าโครงสร้างลักษณะนี้โครงสร้างที่เป็นกึ่งแข็งเนี่ยมันจะสามารถกระจายน้ำหนักของตัวเสื้อได้ดีกว่า โครงสร้างที่เป็นผ้าล้วนนะครับ ตัวเสื้อ สามารถแยกโครงนอก กับตัวแผ่นเกราะออก เพื่อเป็น load bearing harness แบบนี้ ตัวโครงชั้นในเนี่ยเรายัง <coughs> เจาะ laser cut อยู่ ก็จะสามารถเอาพวกกระเป๋าอะไรก็ตามแต่ มาติดตั้งได้ แล้วก็ ตัวคลิปก้ามปูเนี่ยสามารถยกจาก โครงชั้นนอกมาติดโครงชั้นในเพื่อใช้งานกระเป๋า front panel ได้ แต่ถามว่าเราสามารถใช้งานร่วมกับของชาวบ้านได้ไหม อย่างพวก cummerbund เนี่ยเปลี่ยนได้ เปลี่ยนเอาของคนอื่นที่มีตีนตุ๊กแกเนี่ย มาได้ ซ็อกเก็ตเป็นยางยืดเหมือนเดิม
ครับ
ปรับง่าย ซ็อกเก็ตเป็นยางยืดแต่เป็นตีนตุ๊กแก
อ่า ง่าย ง่ายต่อการเปลี่ยน
ก็จะปรับง่าย อาเบ ถ่ายด้านหลัง